สบายดีพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าเด้อพี่น้องเด้อ ยามเช้า หลังบ้าน บริเวณหลังบ้านแม่หมอน กอบงตัวนี้ก็ตัดออกไปแล้ว มันแก่ มันเป็นหมากคีพี่น้องเอ้ย เป็นหมากคีก็แสดงว่ามันบ่เป็นหน่อแล้ว ก็เลยให้เฒ่าโตยเพิ่นตัดออกหมดเลย
มันดังไฟกันเลยพี่น้อง
ไว้ดังไฟอ่อยไฟนี่ก็เป็ดน้อยแม่หมอนนี่
กิ๊บกิ๊บกิ๊บ
กิ๊บ กิ๊บ เป็ดน้อย หกโต กำลังใหญ่ เป็นตาแพง เป็ดเทพ ไก่ ไก่ก็ไปหากินเบิดแล้วแหละ บ่อยู่แล้ว ยังสองโต จักไปทางใดแล้ว แลมโบ้ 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 เป็นท่าแลมโบ้ <laughs> ดื้อ ดื้อ พี่น้องเอ้ย ใหญ่เลยได้ ดื้อ ดื้อ ใหญ่เลย
แต่บ่ให้จับโต
เพิ่นบ่ให้จับได้ อยากบายเพิ่น เพิ่นบ่ให้บายได้ เพิ่นย้านหายเพิ่น
ย้านตี
เพิ่นย้านตีเพิ่น มาเบิ่งแม่หมอนเฮ็ดหยังกินพี่น้อง เรียบร้อย แกงเห็ดนางฟ้า อันนี้ก็ส้มผักกุ่มยังอยู่ เอาออกมากินอีก มากินข้าวนำแม่หมอนเด้อพี่น้องเด้อ หมดทุกผู้ทุกคน สบายดีพี่น้อง เอฟซีที่ฮักแพงหมดทุกคนเด้อ กินข้าวนำกันเด้อ แซ่บแซ่บ แกงเห็ดนางฟ้าใส่บวบเด้อพี่น้องเด้อ มา
สบายดี ป้าน้าอาเอ้ย มากินข้าวเช้านำคิงน้อยเด้อมื้อนี้เด้อ แซ่บแซ่บพี่น้อง แกงเห็ดฟ้า
ป้าลุงน้าอา <laughs> เอาก็บ่เป็นคิงเลย สบายดีป้าลุงน้าอา จังเหมาะกับเด็ก กินข้าวเจ้า แม่หมอนกินข้าวเจ้า โอ้ย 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 เอา อยากแต่บ่ กินซะ
ใส่กับไปน้ำในเบ็ดกัน <laughs> กินหยา
เป็ดอยู่นำคน นั่นแหละ ขอบใจ
ส่วนคิงกินข้าวเหนียว
มาแซ่บๆนำกันเพื่อนๆ น้องๆ ลูกหลานหมดทุกคนเด้อ เอฟซีที่ฮักแพงหมดทุกคน กินข้าวนำกันเด้อ อากาศร้อนจัดมื้อนี้ ร้อนหลาย มาเด้อลูกหลานทางเมืองนอกทางเมืองไทย ขอนแม่เด้อ น้องๆทางเมืองนอกทางเมืองไทย เพื่อนๆหมดทุกผู้ทุกคน FC ใหม่ FC เก่า มากินนำกัน
แซ่บขนาด เดี๋ยวผักคาอีกหอมหุย
ผักคะก็ ปรุงตัดใหม่ก็ตัดมันปรุง
มันก็หดนั่นน้ำมันเบิดมันแตกปลายบ่
ตัดเอามันปรุงใหม่แล้วหดคู่มือไหมหดเช้าหดแลง มันจะปรุงผักคะอ่ะ มื้อนั้นก็แม่นี่เรามาเก็บใส่แกงหน่อไม้ ผักกุ่มแม่หมอนคือคั่นบ้าหลายๆเนาะ เอาเข้าตู้เย็นเมียนยังได้กินหลายมื้ออยู่ดอกพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บ
ตอนไปพารานแต่ว่าเริ่มเอ้ย ไปให้ลาวนั่น
ลืมซื้อไปให้พระวัน
ผู้ชี้ตามค่ะ ลองลง
เครื่องบินอันนี้แม่ได้ขี่แล้ว
นี่แหละ
เครื่องบินอันนี้แม่ขี่ มาแต่เวียง ขี่แต่เวียงจันทน์มาสิมาจากสวรรค์ ตอนแม่ไปทหาร ไปนอนไข่อยู่ในเครื่องบินอยู่อัน เดินบินสวรรค์ จนฮอด6 โมงแลงจังมีรถอยู่กรมกองไปหับ
คำตึบ
ขึ้นเครื่องบินเป็นไข้
ถึกแอร์บ่ถึกแอร์เจ้า
เครื่องบินอันนี้มันสิแห้งมันเวลาขึ้น โยดแบบมันสิตกใจว่าเวลาโยดลมตกใจว่า เครื่องบินอันนี้
แบบว่าคนไปนำบ่
คือเครื่องบินนั่น
โตคนไปนำ
ตุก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 น่ะเครื่องบินตุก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 อีเฮลิคอปเตอร์น่ะธรรมดานั่นน่ะ บ่เป็นหยังอันนั้นน่ะ
เอาถา
เอาหยัง
เช็ดก่อน เอาลงมา
รถไฟก็ได้ขี่แล้วแม่หมอนน่ะ
กดให้
เครื่องบินก็ได้ขี่แล้ว เรือใหญ่ก็ได้ขี่แล้ว ยังบ่ได้ขี่แต่ไอพ่น <laughs> ชีวิตของแม่หมอนเกิดชาตินี้ยังบ่ได้ขี่แต่ไอพ่น เครื่องบินกับคันบ่เป็นทหารก็บ่ได้ขี่ซ้ำดอก นี่ไปในนามทหาร ช่วงนั้นมันสิมีสภาพ ไปทางรถบ่ได้เพราะว่ามีปฏิการลัดรถลัดหยังลัดยิงเด้เผารถเผาหยังแต่กี้นะ บ่ได้ไปแล้วทางรถนะไปทางเครื่องบินทหาร ถ้าหมกบวบก็จนเปื่อยแกงเฮิงโพด
จนเละ
หมกบวบเปื่อยโพด แกงเฮิงโพด
ยังขายอ่ะ
เพื่อนขันไก่ หูสองแม่สี่ อยู่ในรุ่นใหญ่ๆอีก คราวเดียว3 เดือนก็ใหญ่แล้ว ย่อมาเขาไม่เน้น
กินข้าวลายแท้
หลายแล้วกินเทื่อละบวง บ่ตักหลายกินข้าวเจ้าตักเทื่อละหน่อย กินบ่เบิดมันเป็นขี้เงือน ตักเอาเทื่อละบวง บ่อิ่มก็เอาอีก <laughs> ตักหลายบาทเดียวบ่ได้ได้กินข้าวเจ้าเนาะ กินบ่เบิดมันเป็นขี้เงือนไผสิกินบาดนี้ กระแจถือไปเมื่อวานเอามาอยู่บ่ลูกกระแจนะ
เอามาแล้ว
เดินมาไปลงถึงนะ กินข้าวแล้วไปส่งของกินให้แม่อีกเด้อ ไปสิอยู่เฮือนอยู่ดอกมันเมื่อคืนนี่เพราะว่าเพิ่นไปก้านนี่เมื่อคืน มื้อนี้เพิ่นบอก
เดี๋ยวอยากเห็นนะ
อันนี้เพิ่นอยู่เฮือนนั่นเนาะ เอาแกงนะ แกงเห็ดเดี๋ยวไปให้ ผสมผักกุ่ม เมื่อคืนเพิ่นไปก้านเขียด ไปเปิดน้ำมันทิมป้าเมี่ยนแล้วก็ หนี ไปทางอื่น เปิดน้ำมืดมือหล่นสะหล่นทรายในเฮือนน่ะแล้วก็เสียค่าน้ำแพงแล้วบัดนี้เฮือนเพิ่นน่ะ
เป็นแสนแล้วบ่
แสนปลายพวกค่าน้ำนะ ผู้เทือเปิดน้ำทิมป้าเมี่ยน
เมื่อก่อนไปใช้ระบบนะ
เพิ่นสิไปหันไปนี่ก็ปิดไว้แล้วบ้านน้ำเปิดไว้ทีนะ เปิดน้ำก็เปิดเอายามกลางคืนเวลาตัวเองอยู่เฮือน จังเปิด ไปสิเปลืองยังอยู่ผู้เดียว
แต่เพิ่นกินหยัง
นอนเต็มอยู่กองตูบ
แล่นไวๆนะจับบ่ทันนะเดี๋ยวนี้
มันใหญ่เลย ใหญ่เลยจับเลยตัวตุ้ยๆ เลี้ยงเป็ดกับแพงเป็ดเลี้ยงหมากับแพงหมาพี่น้องเอ้ย เลี้ยงหยังกับแพงอันนั้น
นี่มันทำกัน
กินหยังกับลิบจิบจับ คันไปบ่เห็นกับไขตู้ เอาเขาไว้ในตู้เย็นโลดของกินนะ คันไปบ่เห็นแม่เจ้านะถือกระแจไปคล้อง เพราะว่าหน่วยกระแจมันถือกัน เอาคลิปนี้ค่ะแม่หมอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ให้ส่องน้องน้ำคิงยายหมอนเด้อพี่น้องเด้อ บาย
บา ย